สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมืองประชันวิสัยทัศน์ผ่านสลันวุฒิสลันเกต ยอดเยี่ยมอย่างยิ่ง การนำเอานายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมมาอยู่เวทีเดียวกันกับนายณัฐวุฒิใสยเกื้อน่าสนใจ น่าสนใจพอๆกับการนำเอานายสลันวุฒิสลันเกตมานั่งสดุดีความยอดเยี่ยม ความล้ำเลิศของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา โดยมีนายวิโรจน์ลักขณาอดิศรอมยิ้มอยู่ไม่ห่างนัก ต้องยอมรับว่าการบริหารจัดการของ The Standard ด้วยกระบวนการการเล่นบทเป็นคนกลางโดยออฟชัยนันท์ ประสบความสำเร็จก่อให้เกิดเสียงฮาดังขึ้นอย่างไม่ขาดสาย ถามว่าความมันของเวทีดีเบตประชันวิสัยทัศน์ จะมาจากองค์ประกอบใด ตอบได้เลยว่ามาจากการหาคนจากพรรคพลังประชารัฐ พรรครวมไทยสร้างชาติ มานั่งประจันหน้ากับคนจากพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกล ยิ่งเชิญคนจากพรรคไทยภักดีเข้ามาแจม ยิ่งมากสีสัน เพียงเห็นนายสรัญวุฒิสรัญเกตออกมาชูความยอดเยี่ยมของพลเอกประยุทธ์ก็ถือว่าควรค่าแก่เวลาที่สูญเสียไป เมื่อเห็นรอยยิ้มจากนายวิโรจน์ลักขณาอดิศรกลายเป็นนายสรัญวุฒิสรัญเกตนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมเป็นฝ่ายเรียกเสียงฮา เป็นการเรียกเสียงฮาโดยนายณัฐวุฒิใสยเกื้อไม่จำเป็นต้องขบคิดหามุกเหมือนที่ทำงานอย่างหนักเมื่อขึ้นเวทีครอบครัวเพื่อไทยเพียงเห็นรอยยิ้มของนายวิโรจน์ลักขณาอดิศรก็เต็มอิ่มเพราะภายใต้ความขึงขังของนายสรัญวุฒิสรัญเกตชัดเจนเพราะภายใต้การเสนอเลิกแบงค์พันปราบคอร์รัปชันของคุณหมอก็เฉียบคมอย่างยิ่ง เหนือกว่าการ cover ของแจ๊สชวนชื่นหลายเท่า การจัดเวทีดีเบตประชันไม่ว่าจากมติชนทีวีไม่ว่าจากไทยรัฐจึงเฉียบ เป็นความเฉียบที่ทุกคนรอคอยว่าเมื่อไหร่จะถึงคิวการขึ้นเวทีปราศัยของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะมาเยือนหากได้เห็นก่อนพฤษภาคมก็ถือว่าบุญความคืบหน้าล่าสุดเลือกตั้งร้อยเอ็ดส่อระอุ กกต.ฟันใบแดงจุรีพรสินธุไพรสีเก่าแรมโบ้อีสาน เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานแจ้งว่า ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.มีคำสั่งให้ยื่นคำร้องต่อศาลอุทธรณ์หรือศาลอุทธรณ์ภาคเพื่อสั่งเพิกถอนสิทธิการลงสมัครรับเลือกตั้งหรือเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้งของนางจุรีพรสินธุไพรตามพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง มาตรา หนึ่งร้อยแปด วรรคสอง และให้ดำเนินคดีอาญาแก่นางจุรีพรสินธุไพรตามพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตรา หกสิบห้า วงเล็บหนึ่ง ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบหก จากกรณีการปราศัยหาเสียงเลือกตั้งนายกอบจ.ร้อยเอ็ด ครั้งที่ผ่านมา โดยเสนอให้หรือสัญญาว่าจะให้ทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใด เพื่อจูงใจให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งลงคะแนนให้แก่ตน ทั้งนี้นางจุรีพรสินธุไพรขณะสังกัดพรรคพลังประชารัฐเคยตกเป็นข่าวกับนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์หรือแรมโบ้อีสานกรณีโควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาลก่อนมาลงสมัครรับเลือกตั้งนายกอบจ.ร้อยเอ็ดสุดท้ายพ่ายให้กับนายเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงศ์ผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยต่อมานางจุรีพรสินธุไพรลงสมัครรับเลือกตั้งสสร้อยเอ็ดเขตแปดในนามพรรคไทยสร้างไทยแข่งกับหลานสาวแท้ๆอย่างเบียร์ชยาภาสินธุไพรสังกัดพรรคเพื่อไทยเบอร์สี่น้องสาวของน้ำจิราพรสินธุไพรผู้สมัครสสร้อยเอ็ดเขตห้าพรรคเพื่อไทย ทำให้ยิ่งน่าจับตาสำหรับศึกอาและหลานตระกูลสินธุไพรทำให้จังหวัดร้อยเอ็ดเขตแปดร้อนระอุกลายเป็นหนึ่งในสมการการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างน่าจับตามองอย่างยิ่ง ความคืบหน้าล่าสุด พิทักษ์ลุงตู่สรัญวุฒิสวมชุดนักรบสมัครสสอุตรดิตถ์ผู้สื่อข่าวรายงานที่สำนักงานกกต.ประจำจังหวัดอุตรดิตถ์บรรยากาศการเปิดรับสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งวันแรกบรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักโดยมีผู้สมัครรับเลือกตั้งพรรคต่างๆทั้งสามเขตเดินทางไปยื่นใบสมัครและ จับหมายเลขประจำตัวของผู้สมัครเพื่อจะใช้รณรงค์หาเสียงก่อนจะถึงวันหย่อนบัตรเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ท่ามกลางบรรดากองเชียร์แต่ละพรรคต่างจัดเตรียมป้ายรณรงค์หาเสียงของผู้สมัครมาพร้อม รอติดเบอร์ที่จับสลากได้และนำพวงมาลัยดอกดาวเรืองมา รอมอบให้กับนักการเมืองในดวงใจทั้งนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ชี้แจงการรับสมัครเนื่องจากผู้สมัครเดินทางมาถึงก่อนเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจึงต้องใช้วิธีการจับสลากในการเข้ารับสมัครก่อนหลังตามลำดับการจับสลากและถ้าหากยื่นสมัครแล้วมีการตรวจสอบเอกสารครบทุกอย่างทุกขั้นตอนก็จะได้หมายเลขสมัครตามลำดับขณะที่นายสลันวุฒิสลันเกตอดีตสสอุตรดิตถ์สังกัดพรรครวมไทยสร้างชาติขี่ม้ามาพร้อมกับการแต่งกายชุดนักรบโบราณสีน้ำเงินด้านหลังมีดาบเหล็กน้ำพีสองด้ามซึ่งมีลักษณะคล้ายกับดาบคู่ของพระยาพิชัยดาบหักหรือที่ชาวอุตรดิตถ์เรียกว่า ท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหัก มายื่นใบสมัครสสอุตรดิตถ์เขตสามพรรครวมไทยสร้างชาติ โดยมีนางสาวรสรินทร์ สลันเกตผู้สมัครสสอุตรดิตถ์เขตสองพรรครวมไทยสร้างชาติ แต่งกายด้วยชุดไทยสวยงาม นั่งเกวียน โดยใช้น้องวัวเป็นตัวลากจูง ในการเดินทางมาสมัครสส ด้านนายสรัญวุฒิกล่าวว่าการแต่งกายต้องการสื่อความหมายเพื่อปราบปรามพวกประชาธิปไตยจอมปลอม และต้องการปกปักปกป้องพิทักษ์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อดีตนายกรัฐมนตรีจังหวัดอุตรดิตถ์นั้น มีการแบ่งเขตเลือกตั้งทั้งหมดสามเขตเลือกตั้ง เขตเลือกตั้งที่หนึ่งประกอบด้วยอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ เขตที่สองประกอบด้วยอำเภอท่าปลา อำเภอน้ำปาด อำเภอฟากท่า อำเภอบ้านโคก อำเภอทองแสนขัน และอำเภอพิชัย วงเล็บ เฉพาะตำบล นาอิน ตำบลนายาง เขตเลือกตั้งที่สามประกอบด้วย อำเภอลับแล อำเภอตรอน และอำเภอพิชัย วงเล็บ ยกเว้นตำบล นาอิน และตำบลนายาง ความคืบหน้าล่าสุด อดีตกกต.การันตีเศรษฐาไม่ผิด แจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น ยกเคสแบบไหนเจอใบแดง หก เมษายน นางสดศรี สัตยธรรม อดีตกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย ประกาศนโยบายเติมเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท ให้กับผู้มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไป เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจว่า การปราศัยดังกล่าวไม่เป็นการสัญญาว่าจะให้ เพราะเป็นเรื่องที่สามารถออกเป็นกฎหมายได้ ด้วยอะไรก็ตามที่เป็นนโยบายหาเสียงของพรรคการเมืองที่สามารถทำได้ ก็นำมาเป็นนโยบายได้ เป็นเรื่องธรรมดาที่ผู้จะเป็นสสจะเสนอออกกฎหมายผ่านสภา ซึ่งเรื่องดังกล่าวนั้นไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรง หรือเหนือกว่าอำนาจของผู้ที่จะเป็นสส ท่านนายกก็เคยพูดว่าพรรคนั้นให้เงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เจ็ดร้อย บาท แต่ของท่านจะให้ หนึ่งพัน บาท หรือบางพรรคก็ระบุ ผู้สูงอายุจะได้รับเงินตรงนี้มากขึ้น ก็จะมีการต่อรองในลักษณะนี้ หรือบางพรรคเคยหาเสียงว่า จะให้เรียนฟรีจนจบมหาวิทยาลัย ซึ่งนโยบายลักษณะก็จะสามารถทำได้ โดยที่จะต้องเสนองบประมาณผ่านเข้าไปในสภา นางสดศรีกล่าว นางสดศรียังกล่าวอีกว่า ส่วนลักษณะของคำว่าสัญญาว่าจะให้นั้น กกต.เคยให้ใบแดงกรณีผู้สมัครสสท่านหนึ่งเคยพูดว่าถ้าได้เป็นสสจะออกตั๋วเครื่องบินให้กับชาวมุสลิมไปนครเมกะประเทศซาอุดิอาระเบียฟรีซึ่งเข้าข่ายสัญญาว่าจะให้เพื่อจูงใจให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนให้กับตัวเองหรือพรรคการเมืองที่ตัวเองสังกัดเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่จะออกกฎหมายในลักษณะที่ให้ทุกคนมีสิทธิ์ได้รับเงินจำนวนนี้ซึ่งจะเอาเงินที่ไหนมาให้อะไรก็ตามที่พูดแล้วเป็นไปไม่ได้หรือ ไม่ใช่อำนาจของผู้ที่จะเป็นสส ไปดำเนินการอย่างนั้นอย่างนี้โดยที่ไม่สามารถเป็นไปได้ก็จะถือว่าสัญญาว่าจะให้เพื่อจูงใจให้ลงคะแนน